สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับกาโว E-Sports อย่างแรกเลยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ย คือมือ ROV
ใครรู้แม่ใครบอก
เคยลงแข่งแบบ
อ๋อเออมีดีกรีมีดีกรี
เคยลงแข่งกับ pro player หลาย ๆ รอบแล้วก็สนิทกับทีมหลาย
อืม
ๆ ทีมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเล่นเกมอยู่ทุกวันช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเล่นขนาดเนี้ยเอามา แชร์ให้คนอื่นดูด้วยดีกว่า ผมพูดกับพี่โอ๊ตบ่อยมากว่าเราอยาก stream เกมมาก พี่โอ๊ตจะเป็นสายคอนโซล คอนโซลก็คือเครื่อง Play 4เขาก็จะเล่นหลาย ๆ เกมเลยกับพี่ป๊อปพี่อาร์ตนวาดอะไรพวกนี้ วันนี้ผมจะมาสาย เกมในโทรศัพท์มือถือหรือพวก ROV PUBG แต่เดี๋ยวไม่แน่นะครับ ผมจะเริ่มเข้าไปสู่วงการของคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องของเกมเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้มากที่สุดในการ stream เกม คือคอมพิวเตอร์ ผมมีแต่คอมพิวเตอร์ที่เป็น Apple ซึ่งมันใช้ไม่ได้ คนบอกว่าทำได้ทำได้ แต่ผมรู้สึกว่าของเจ๋งมันต้องคอมแรงๆอะเกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาโชว์อุปกรณ์ครับ ผมไปจัดมาเลย ชุดใหญ่ นี่ครับผม Lenovo นะครับ อันนี้ตัวใหม่เลย อ่ะ คนอยากรู้ผมซื้อที่ไหน ซื้อนี่ Advice นะครับ
แอดไว
คือผมต้องบอกเลยว่าที่ Advice เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คอมนะเขามีแบบครบวงจรของ IT อ่ะ อยากจะใช้ปรินเตอร์มงเมาส์มีหมด วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคอมพิวเตอร์ก่อนเลยอย่างแรกเลย ผมได้นี่มาด้วยครับ Stream Deck Mini Stream Deck เนี่ยคนจะงงว่า เอ๊ะ มันคืออะไร
เออเขาไว้เอาไว้ทำอะไร
เหมือนเราทำไลฟ์หรือละครเนี่ย มันจะมีรถคันหนึ่งที่คอยมีคนนั่ง switching
อา
ว่าเอากล้องนี้เอากล้อง่นี้กล้องนี้ อันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นที่เป็น Stream Deck ว่าแบบ เอ๊ะ กดอันนี้เป็นหน้าคอมเมนต์ กดอันนี้เป็นหน้าของเกม
ทวิชชิ่งเป็นทวิชชิ่ง
Switching ก็คือเขาเรียกว่า
อืม
Stream Deck ที่ผมใช้เนี่ยของ Elgato นะครับ เพราะว่าผมใช้ Capture Card เนี่ยของ Elgato อยู่แล้ว มันใช้ได้ทั้ง Mac และ Windows ผมก็เลยเลือกยี่ห้อนี้มา อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า นี่ผมจะโชว์คอม วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ Unboxing เลยอยากเจอพร้อมกันทุกคน
อันนี้ unboxing
อ่ะ ข้างในกล่องนะครับ บอกเลยว่า อันนี้เรามีคอมอยู่แล้วแหละต้องมี เอ๊ะเขาให้อะไรมาบ้างนะ นี่เลย อย่างแรกแน่นอนครับที่ชาร์จนะครับ ฟงไฟวงวัดครบทุกอย่างนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ตนจะต้องมีนะครับ อันนี้เลย ปลั๊กก็คือแบบทั่วๆไป แล้วก็ instruction ต่างๆ คือ Lenovo Legion เนี่ยเขามีตั้งแต่แบบ 15 นิ้ว 17 นิ้ว ของผม 17 นิ้วนะครับ ครับนี่หุย Lenovo นะครับ Legion เขาบอกว่าสเปคตัวนี้คือ CPU ของเครื่องนี้เป็น Intel i7 แรมเครื่องนี้คนเล่นเกมอ่ะสำคัญที่สุดคือแรม แรมต้องแรงตัวเนี้ย DDR4 นะครับ 16 กิกก็คือเดี๋ยวมึงเจอกูพี่โอ๊ตเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนแน่นอน สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นคือ Hard Disk อันเนี้ยเป็น SSD SSD คือ Solid State มันจะดีกว่า Hard Disk สมัยก่อน อันนี้ให้ความจุของผมมาเนี่ย 512 กิกเลยนะครับ ส่วนกราฟิกเนี่ย RTX 2060 นะครับ การ์ดจอเนี่ยถ้ามันไม่แรงมันจะเล่นแล้วมันกระตุก การเล่นเกมเนี่ยมันมีเรื่องของ CPU เรื่องของอินเทอร์เน็ต และก็เรื่องของการ์ดจอแล้วก็แรม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องแรงหมด ตอนแรกผมว่าเอ๊ะจะอยากมีคอมตั้งโต๊ะไหมไม่เอาดีกว่าโน้ตบุ๊กดีกว่า จัดมานี่เลยครับ 17 นิ้วโคตรใหญ่ก็คือ stream ได้เลย 2 3 4 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เล่นกันให้ตาสั้นไปเลย
ไม่แต่รูปลักษณ์ภายนอกมันเท่มากเลยเนาะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องกลัวนะเขาประกันทั้ง2
เออ
ปี ขอลองเปิดก่อนเลยแล้วกัน ไป พร้อมกัน นี่ไง คีย์บอร์ด backlit ที่มีไฟขึ้นมานะครับ สุดปังปะครับ
แต่ชอบที่มันสวยอ่ะเพราะปกติถ้าแบบถ้านึกถึงคอมเล่นเกมอ่ะ
เออมันจะดูแบบมันจะดูไม่ค่อยแพงมันจะดูไม่ค่อยแพง
มันจะอยู่แบบ เออเธอช้าเออใช่ใช่ใช่มันแบบว่าอะไรวะออกแบบมาอะไรวะแต่เนี้ยแบบเท่มากเลยอ่ะ
เออ อันนี้คือแบบเรียบหรูใช้ง่าย คอมเล่นเกมต่างจากคอมทำงานยังไงบ้างเงี้ย คอมเล่นเกมจริงๆส่วนใหญ่ทำงานได้หมดเลย เพราะว่าเกมคือสิ่งที่ใช้ พลังเอ้ย ฉลาดมากมันพาเรา set up อ่ะ มา นี่ไงมันเริ่มมาแล้ว ไฮผมบอกเลยว่านี่คอม 17 นิ้วนะ แต่เบามากเลยอะคือปกติผมจะคงต้องเมื่อยเมื่อยมากมากกว่านี้ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบถือได้อะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ตข้างหลังนะครับ สายแลน USB 2 อัน ช่องต่อ HDMI ไอ้ที่เจ๋งคือนี่ครับ ยุคใหม่ต้องมี USB-C ครับ ผมว่าอันนี้คือครอบคลุมมาก ๆ เลย ผมให้ดูอย่างหนึ่งอย่าง คอมมันเอนได้ขนาดนี้เลยอะมันเอนแบบ
180
ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเจ๋งดีเหมือนกัน
190
ผมไม่ได้มีโน้ตบุ๊กมานานมากแล้ว แต่เครื่องเนี้ยอีกหนึ่งอย่างที่เขาให้ผมมาด้วย คืออันนี้ครับเมาส์คือยังไงเล่นเกมอ่ะ มันต้องมีเมาส์ ผมมานั่งถูเนี่ยไม่ไหวหรอก Advice เหมือนกันครับ โอเค นี่นะ คือสุดยอดเลยผมว่าที่เนี่ยครอบคลุมไปที่เดียวจบจบแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะครับ Advice เนี่ยมีมากกว่า 350 สาขานะครับ และบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณแค่อยากจะเข้าไปปรึกษาก็ได้ หรือว่าคอมที่บ้านไม่ได้ซื้อจาก Advice เฮ้ย ซ่อมให้หน่อย เขามีเจ้าหน้าที่ทุกสาขาถูก train มาแบบช่วยคุณได้อะชื่อก็บอกไปแล้วว่า Advice ที่แปลว่าแนะนำอันนี้คือเขาแนะนำได้ดีมากเลยครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ดีที่สุดเลยของ Advice เนี่ยเรื่องการประกอบคอมเนี่ยถ้าคนที่เอาคอมเร่งด่วนมาใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งเลือกแบบเคสให้มันสวยนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องเลือกเองทุกอย่าง เราสามารถบอก Advice อะคุณสามารถไปช็อปออนไลน์ที่ www.advice.co.th วุ้มตรงนี้ให้ พร้อมยังมีบริการนะครับเขาเรียกว่า Fast 3 Fast 3 คืออะไร คือซื้อของออนไลน์นะครับ ครบ 5,000 บาทขึ้นไป Advice นะครับ จะมีบริการส่งถึงบ้านภายใน 3 ชั่วโมง และส่วนใครที่ชอบประกอบคอมเรื่องนี้ห้ามพลาดเลย อยู่บ้านเฉยๆแต่อยากได้คอมทำไงอ่ะ นี่ครับ สั่งอุปกรณ์ไอทีได้ เลือกบริการประกอบคอมส่งด่วน เพียงแค่ซื้อสินค้านะครับจากเขา 5,000 บาทเท่านั้น คุณ จะได้คอมที่ประกอบเสร็จแล้วเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ภายใน 5 ชั่วโมงเขาประกอบได้ตรงนั้นเลย อันนี้คือของที่สะดวกมาก ๆ จาก Advice ครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว อันนี้คือห้ามพลาดเลย นี่เดี๋ยวผมจะต้องไปช็อปต่อแล้วนะแต่เดี๋ยวผมต้องมาปลุกปล้ำกับไอคอมนี้ก่อน อ่ะ ยังไงขอบคุณมาก ๆ นะครับ Advice สำหรับคอม Lenovo Legion รุ่นนี้นะครับ คุณจะได้เห็นผม stream หลังจากนี้ต่อไปแน่นอน กับ กาโว E-Sport ครับ เจอแน่นอน